สวัสดีแม่เอาบางปนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยจ้าไงในไงเจียมเรียนเอาไงเจียมเรียนเบิร์กฟันบ้านบอกว่าเรียนตามปกติเด้อจ้าไงในก็เยสปวดละอละอเด้อมันลูกไอ้แม่เอาบางบางบานมือเด้อจ้า ก็ ไงในก็เมียนตาละอได้ไปเดิมให้ละอได้สมัยให้วันนี้ขวัญก็ มาในชุดสวยๆนะคะ นุ่งผ้าไหมสวยมากมายเลยนะคะ จ้าสวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาก็ มาก็มีผ้าไหมสวยๆมานะคะมานำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆนะคะได้ติดตามเหมือนเดิมนะคะเหมือนปกติจ้า จ้ามาชมเป็นผืนแรกนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขวัญนำเสนอนะคะ ขวัญนำเสนอเป็นงานสามตะกอนะคะเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ เป็นเครือสมอนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญให้ชมนะคะ ผืนนี้นะคะนำเสนอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีวันนี้มาวันนี้มีให้ชมสวยๆนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะนำเสนอในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจับต้องได้นะคะ จ้ะมาชมต่อนะคะมาชมต่อเป็นผืนที่ สองนะคะ มาชมเป็นผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะทุกผืนที่ขวัญแนะนำไปฝากพี่ๆแม่ๆนะคะให้ช่วยติดตามนะคะช่วยอุดหนุนขวัญนะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นลายนางงามนะคะ ให้ชมใกล้ๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะจะเป็นลายนางงามนะคะลายนางงามที่สวยสวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะเป็นผืนที่สองนะคะพี่ๆขาเป็นผืนที่สองนำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จ้ะมาชมต่อนะคะมาชมต่อจ้า มาแบบเร็วๆนะคะคุณลูกค้าจ้ามาแบบรัวๆเร็วๆนะคะ วันนี้นุ่งวันนี้นุ่งผ้าไหม ลายสวยเขิน <laughs> จัดเต็มนะคะ จ้ะสนใจก็สอบถามมาได้นะคะผืนนี้ขวัญนำเสนอในราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะสวยๆนะคะมีหน้านางด้วยนะคะมีขวัญจับจีบหน้านางปกติไม่ปกติไม่เคยใส่แบบนี้นะคะขวัญจะมัด พัน รอบนะคะคุณลูกค้าจะมาชมผืนที่สามนะคะ <laughs> ผืนที่สามนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญนำเสนอในราคาเบาๆนะคะผืนนี้จะเป็นลาย เป็นเป็นลาย กลแกะนะคะกลแกะรุ กลแกะสีเหลืองนะคะ กระแสคล้ายกระแสสนัยและก็จองด้วยกลแกะนะคะ <laughs> ภาษา มัดด้วยกลแกะ กลแกะกับท่าลูกกาด้วยจ้าลูกกา ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญนำเสนอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะ ฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะทุกผืนที่ขวัญได้นำไปเป็นงานไหมทอมือทุกผืนนะคะ ละออนะจ๊ะละออคือกระนาดหรือที่หยิบยกมา งั้นอ่านกระนาดนี้เป็นกระนาดที่ใบนะจ๊ะผืนที่สามนะจ๊ะแม่ๆจ๋า มาชมเป็นผืนที่สี่นะจ๊ะแม่ๆจ้าผืนนี้เป็นผืนที่สี่นะจ๊ะผืนที่สี่ขวัญนำเสนอเป็นลายสไลด์นะคะคุณลูกค้าจ๋า เป็นงานไหมแท้ทอมือนะคะทอมือเป็นไหมที่สวยนะคะคุณลูกค้าจ๋า เป็นงานสามตะกอนะคะพี่พี่งานสามตะกอทอ <laughs> งานสามตะกอทอมือนะคะพูดแล้วลิ้นมันพัน ก็ เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะนำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะขอบอก นำเสนอให้ลูกค้านะคะได้ติดตามฝันเรื่อยๆนะคะได้ติดตาม ว่าเออผ้าไหมว่าขวัญเอาผ้าไหมหยิบยกมาในวันนี้เออสวยนะคะสวยจริงนะคะทุกผืนเป็นงานไหมแท้นะคะทุกผืนเป็นงานของชุมชนนะคะพี่ๆจ๋าแม่ๆจ๋า จ๋าแม่ๆจ๋าเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วยอุดหนุนขวัญหน่อยเนาะ <laughs> อุดหนุนนิดหน่อยไม่ต้องอุดหนุนเยอะ <laughs> คนละผืนคนละผืนสองผืนนะจ๊ะแม่จ๋า จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มาชมต่อนะคะพี่พี่ จะมาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจะเป็นลาย จะเป็นลาย ลายโคมใหญ่นะคะคุณลูกค้าจ๋า ลายประมาณนี้นะคะออกออกแดงนะคะโทนแดงสวยนะคะ ย้ำนะคะว่าสวย จ้ะนำเสนอในราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะจ๊ะวันนี้ขวัญมาแบบ แบบสวยแหละ <laughs> แมงป่องยกหางตัวเอง อุตส่าห์มาแบบสวยแล้วลูกค้าลูกค้าว่าไม่สวยไม่ได้นะอย่าบอกว่าขวัญไม่สวยนะ <laughs> ต้องบังคับลูกค้าอีกเนาะบังคับลูกค้าให้ชมว่าสวย ไม่เคยมีหรอก <laughs> มีขวัญคนเดียวนี่แหละ <laughs> จ้าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ้าขวัญนำเสนอในราคาเบาๆนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ้านำเสนอในราคาที่พี่ๆแม่ๆจับต้องได้นะจ๊ะ เขินนะคะนุ่งผ้าไหมสวยเขินมากเลย ผืนนี้เหรอคะผืนนี้ผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่ห้านะจ๊ะแม่แม่จ๋าผืนที่ห้านะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่ห้าเด้อจ้า เด้อเด้อโมติดเฮยเด้อ <laughs> โมติดเฮยเด้อจ้า ผืนนี้เป็นผืนที่หกนะจ๊ะขวัญนำเสนอในราคาเบาๆนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะ แม่ๆจ๋าช่วยกดถูกใจขวัญด้วยนะคะก็ช่วยติชมขวัญด้วยนะคะว่าเออขวัญ ขายเหมือนเดิมไหม หรือว่ายิ่งขายยิ่งแต่ พูดจา ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องนะคะพี่ๆจ๋ารู้เรื่องขวัญเป็นคนที่พูดรู้เรื่องมากพูดเข้าใจง่ายด้วยนะจ๊ะ จ้ะแม่แม่จ๋าถ้าโทรมาไม่ต้องกลัวขวัญนะโทรมาเลยขวัญยินดี ยินดีรับสายนะคะแม่แม่จ๋าถ้า ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่หกนะคะคุณลูกค้าจ๋ามัวแต่พูด มัวแต่พูดลืมลืมขาย <laughs> มัวแต่พูดลืมขายจ้ามานำเสนอนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเลยจ้า สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะนำเสนอในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆแม่ๆจับต้องได้นะจ๊ะมาแบบรัวๆนะคะพูดแบบรัวๆแนะนำไม่เยอะนะจ๊ะแนะนำไม่เยอะผืนนี้เป็นผืนที่หกค่ะกนาทีประมุยเด้อจ้าโมติดเฮ้ยโมติดเฮ้ยควันอยู่โมติดเฮ้ยมุลสุปติดเฮ้ย มุล <laughs> พูด ขวัญขวัญพูดว่ามาอีกแล้วนะคะขวัญมาอีกแล้วมาขายผ้าอีกแล้ว <laughs> แม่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 บางคน แม่แม่ไม่ใช่บางคนแหละหลาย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 คนเยอะๆคนแหละที่งงกับขวัญพูดเนาะขวัญพูดภาษาเขมรด้วยจ้าถ้าแถวสุรินทร์บุรีรัมย์เนาะแล้วก็ศรีสะเกษเขาก็จะฟังรู้เรื่องอยู่นะคะเป็นบางพื้นที่นะคะจะมาชมต่อนะคะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ้า ผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะเป็นลายนี้เป็นลายนางงามด้วยจ้าเมตันไรพอง พื้นจะเป็นสีโทนสีน้ำเงินนะจ๊ะขนาดนี้จ้าเมตันไร เป็นกนตันไรพองด้วยจ้านี่กนตันไรกีตาลูกช้างนะคะคุณลูกค้าจ้า ตันตันไรกีตาช้างนะคะ จ้าเป็นยังไงบ้างเอ่ยแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋า สนใจบ้างไหมเอ่ยขวัญพูดเร็วรัวๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าก็ โทรหาขวัญได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะนำเสนอในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆแม่ๆจับต้องได้นะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทพูดไม่เยอะนะคะเน้นขายอย่างเดียวนะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าเนื้อสวยเนื้อหนาเนื้อแน่นเป็นงานไหมทอมือนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าไม่มีทอเครื่องนะคะถ้าทอเครื่องขวัญจะบอกว่าทอเครื่องนะคะ เน้นขายนะคะคุณลูกค้าจ๋า อยากค้าอยากขายนะจ๊ะพี่ๆสนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดแล้วนะจ๊ะขนาดที่ปรมปิลแล้วจ้า ปรมปิลเดี๋ยวก่อน จ้าเป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่เจ็ด มีกนตันไรพังเด้อจ้ากนตันไรตันไรกีทา ตันไรกีทาช้างนะคะ จ้ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะผืนนี้ก็มีลูกช้างเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้จะเป็นลายสกลนะคะคุณลูกค้า เป็นลายสกลนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนำเสนอในราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋านำเสนอในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจับต้องได้นะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะขอบอกเลยนะคะพี่ๆว่าสวยสวยมากมายนะคะ นำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ <laughs> จ้า มา มาชมผืนที่ผืนนี้เป็นผืนที่ ที่โอ้ยชบสั้นชบสั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่แปดขนาดที่เป็นใบเด้อบองบองเมเมเด้อจ้าแม่แม่จ้าแม่แม่จ้า กลับมาชมขวัญก่อนแม่แม่ ช่วยอุดหนุนขวัญด้วยนะคะแม่แม่จ๋าขวัญก็พึ่งพาแม่แม่นี่แหละ แม่แม่ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อขวัญนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนขวัญมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้านะคะลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนขวัญเรื่อยมานะคะขอบคุณจริงๆนะคะในความเมตตากรุณาของพี่ๆแม่ๆนะคะจะมาชมผืนต่อไปนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นผืนที่ ผืนนี้เป็นผืนที่ แปดนะจ๊ะจะมาชมเป็นผืนที่เก้านะคะ <coughs> มาชมเป็นผืนที่เก้านะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นลายนกยูงนะคะนี่ นำเสนอเลยนะคะในราคาเบาๆนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะมีผืนเดียวในโลกนะคะรีบจับจองมานะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญไม่เคยขายราคานี้นะคะขอบอกเลยนะคะว่านกยูงไม่ได้ขายราคานี้แต่ผืนนี้ให้ลูกค้าเป็นพิเศษนะคะให้ลูกค้าพิเศษเลยนะคะให้คุณลูกค้าที่โทรมาด่วนเลยนะคะผืนนี้มีผืนเดียวในโลกนะคะช้าหมดอดเดี๋ยวหาว่าขวัญไม่บอกนะคะ นกยูงผืนนี้นำเสนอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะขนาดผ้านะคะหนึ่งคูณสองนะคะสวยงามนะจ๊ะสวยงามมากมาย บรรยายไม่ถูกนะจ๊ะขอบอกเลยนะคะว่าสวยมากรีบจับจองมานะคะคุณลูกค้าจ๋า กุมหัวเข็มขัดไว้ <laughs> จ้าฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะนำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะมาเลยโทรมาเลย ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะ ผืนนี้เป็นผืนที่เก้านะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่เก้าผืนสุดท้ายใน วันนี้นะคะรีวิวในวันนี้นะคะขวัญนำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆนะคะได้ติดตามนะจ๊ะ จ้า ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆคะขวัญก็นำเสนอในราคาที่เบาๆนะคะที่พี่ๆแม่ๆจับต้องได้นะคะสนใจก็สอบถามมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะจ้าวันนี้ขวัญแค่นี้นะจ๊ะ ให้ชมก่อนให้ชมผ้าไหมสวยๆ สวยมากมายนะคะคุณลูกค้าจ๋า ขวัญก็จะนุ่งประมาณนี้นะคะ ปกติแล้วไม่เคยนุ่งประมาณนี้นะคะแต่วันนี้รู้สึกว่าอยากนุ่งแบบนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจ้าวันนี้ก็ ขอให้พี่ๆนะคะแม่ๆโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ